สวัสดีค่ะ มาพบ JK โนกันเช่นเคยนะคะ ในวันนี้แอดมินมานำเสนอให้ชมเป็นบ้านมือสองค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวกว้างๆเลยนะคะทุกท่าน อยู่ในชุมชนเมืองใหม่ขามใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ บ้านชั้นเดียวหน้าบ้านกว้างๆนะคะ อยู่ในชุมชนเมืองใหม่ดอนแคขามใหญ่ค่ะ อยู่ใกล้สำนักงานขนส่งแห่งที่สองนะคะ แปลงนี้ที่ดินขนาด หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะทุกท่านพร้อมบ้านมือสองหนึ่งหลัง สี่ห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ ราคาแปลงนี้ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทไปตามสภาพนะคะ บ้านมีอายุกันแล้วนะคะทุกท่าน สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดท่านสามารถทักคุยกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปได้นะคะ นัดหมายไปชมพื้นที่จริงกันได้ค่ะทุกท่าน นัดหมายวันเวลาล่วงหน้านะคะ กับผู้ขายโดยตรงได้เลยเช่นกันตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้เรียบร้อยเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจค่ะ หากข้อมูลหายคอมเมนต์ทักแอดมินไว้ได้นะคะ ช่วงนี้คอมเมนต์ต้องช่วยกันแล้วนะคะ เพราะว่าข้อมูลใต้คลิปหายสองวันแล้วค่ะทุกท่านต้องมาเติมใหม่กันเรื่อยเลยทีเดียวนะคะ วันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ